สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปุญญาดา ภคเลิศพฤทธิ์ คณะนิติศาสตร์ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสามเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยธิดาแดงป่านะคะ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งห้าเจ็ดสองเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยมน ปยุตรินทร์ เลขรหัส หกหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัชชามา อาภารัตน์วิไล เลขนักศึกษา หกหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเก้า ค่ะ
วันนี้กลุ่มของนักศึกษานำเสนอ ข้อเท็จจริงของข่าวชาวเน็ตสวดยับ คุมไลน์ละเมิดสิทธิ ที่มาของข่าว Post Today วันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้อเท็จจริงมีดังนี้ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรุมจวกไอเดียคุมไลน์ ชี้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลรุนแรง เครือข่ายพลเมืองเน็ตระบุเข้าข่ายดักฟัง เป็นประเด็นเมื่อพลตำรวจตรีพิสิทธิ์ ผบ.ปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ปอท ได้ออกมาระบุว่าเตรียมตรวจสอบการใช้งานโปรแกรมสนทนาไลน์ของผู้คนโดยระบุเหตุผลว่าโปรแกรมดังกล่าวถูกใช้เป็นช่องว่างในการกระทำผิดกฎหมายและกระทบต่อความมั่นคงของชาติ ก่อนหน้านี้ปอทได้ขอความร่วมมือกับผู้ให้บริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่อยู่ในต่างประเทศแต่ไม่ได้รับความร่วมมือ ซึ่งล่าสุดได้ขอความร่วมมือกับ Naver Japan ผู้พัฒนาไลน์เพื่อขอข้อมูลการสนทนาผ่านโปรแกรมดังกล่าวรวมถึงข้อมูลรายชื่อของบุคคลบางราย ซึ่งขณะนี้ได้รับการตอบรับจากบริษัทดังกล่าวแล้วว่ายินดีให้ความร่วมมือในการตรวจสอบ ผมยืนยันว่ากรณีนี้ไม่ได้เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แต่ที่ผ่านมามีคดีที่ผู้อาศัยช่องว่างการตรวจสอบของโซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการกระทำผิดเป็นจำนวนมาก พลตำรวจพิสิทธิ์กล่าว ขณะที่เสียงสะท้อนจากผู้คนในโลกโซเชียลมีเดียต่างมีการวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นดังกล่าวอย่างกว้างขวาง โดยส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างรุนแรง คำถามที่สำคัญที่เกิดขึ้นคือ การใช้อำนาจของตำรวจปอทดังกล่าว ถือเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ สร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวในการใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชน ซึ่งเป็นหัวใจและพื้นฐานของประชาธิปไตย และการเมืองที่ประชาชนมีส่วนร่วมหรือไม่ ประเด็นปัญหาทางกฎหมาย การที่ทางปอทต้องการเข้ามาตรวจสอบข้อมูลในโปรแกรมสนทนา เป็นการละเมิดต่อปฏิญญาสากลว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนหรือไม่ ปฏิญญาสากลว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ข้อที่ สิบเก้า ทุกคนมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็น แสวงหาข้อมูลข่าวสาร และสามารถรับส่งข้อคิดเห็นต่างๆ ผ่านสื่อใดๆก็ได้ โดยปราศจากการแทรกแซง ผลการวิเคราะห์ ปฏิญญาสากลว่าด้วยเรื่องมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินั้น เป็นข้อตกลงของสหประชาชาติ เพื่อกำหนดแนวทางในการคุ้มครองดูแลสิทธิและเสรีภาพของพลเมืองในประเทศนั้นๆ ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกสหประชาชาติ ซึ่งปฏิญญาดังกล่าวมีวัตถุประสงค์และหลักการทั่วไปในด้านสิทธิมนุษยชน เพื่อคุ้มครองมนุษยชาติ โดยปฏิญญาสากลว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ไม่มีพันธะผูกพันในแง่กฎหมายระหว่างประเทศ การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลคือ การทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย เสียชื่อเสียง ได้รับผลกระทบจากการนั้น ไม่ว่าจะกระทำโดยเจตนา จงใจ หรือประมาทเลินเล่อก็ตาม สิทธิในความเป็นส่วนตัว หมายถึง สิทธิของบุคคลตามหลักขั้นพื้นฐานของกฎหมาย ที่จะอยู่ตามลำพังโดยปราศจากการรบกวน หรือสอดแทรกจากบุคคลอื่นที่ทำให้เกิดความเดือดร้อน รำคาญใจ เสียหาย อับอาย หรือแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ สำหรับนักศึกษา นักศึกษาคิดว่าเป็นการขัดต่อหลักปฏิญญาสากลที่ประเทศสมาชิกต้องปฏิบัติตามในเรื่องสิทธิมนุษยชน ตามเนื้อหาปฏิญญาข้อที่ สิบเก้า กล่าวถึงสิทธิและเสรีภาพที่มนุษย์ทุกคนสามารถทำได้ในเรื่องการแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความเห็นผ่านสื่อ ซึ่งในโปรแกรมไลน์นั้นเป็นโปรแกรมสนทนาที่ถือได้ว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล หากเจ้าของไม่ได้อนุญาต และทางปอทได้เข้าตรวจสอบ ก็ถือว่าทางปอทละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งที่ปอทต้องการตรวจสอบเพราะเกรงว่าจะมีการกระทำผิดต่อความมั่นคงของชาติ หากเป็นเช่นนี้ควรระบุความต้องการที่จะตรวจสอบรายบุคคล ตรวจสอบเฉพาะกลุ่ม ผู้ที่เข้าข่ายเป็นผู้ต้องสงสัยในการกระทำผิดเพียงเท่านั้น เนื่องจากผู้คนส่วนอื่นที่ไม่มีข้อเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดนั้น ข้อมูลส่วนตัวอาจจะถูกเปิดเผยได้โดยไม่จำเป็นและไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งการกระทำดังกล่าวขัดต่อระบอบการปกครองของไทยเพราะดูเหมือนถูกควบคุมการใช้โปรแกรมสนทนาโดยปอท ซึ่งไม่ต่างจากระบอบเผด็จการทำให้ถูกจำกัดสิทธิ์ต่างๆ ซึ่งในโปรแกรมสนทนานั้นย่อมมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ ในทางปฏิญญาสากลนั้นได้ระบุอย่างชัดเจนว่าทุกคนมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็นโดยปราศจากการแทรกแซง การแทรกแซงดังกล่าว คือการแทรกแซงโดยบุคคลอื่น องค์กร รัฐบาล เป็นต้น ดังนั้น ทุกคนมีสิทธิที่จะปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลจากการตรวจสอบของปอท ที่ไม่ได้อนุญาตจากเจ้าของข้อมูล และการกระทำของปอท ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเช่นกัน
ในส่วนของกฎหมายและรัฐธรรมนูญนะคะ ฉบับล่าสุดก็คือฉบับที่ ยี่สิบ นะคะ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย จะเอามาใช้ให้แล้วก็ปรับให้เข้ากับการกระทำของทปอนะคะ ว่าเขาเนี่ยกระทำถูกต้องหรือไม่นะคะ การที่ทปอหรือเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ เข้ามาควบคุม ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือเข้ามาคุกคามผู้ใช้ ไลน์ นะคะ ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องค่ะ แล้วก็ผิด แล้วก็ไป กระทบต่อการใช้สิทธิเสรีภาพของผู้ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ นั้นๆค่ะ จากข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ได้ปรากฏว่าผู้ใช้ ไลน์ เนี่ยใช้ ใช้แอปพลิเคชันนั้นเนี่ยไปในทางที่ผิดหรือว่าทุจริตนั่นเองค่ะ เพราะว่าจากที่ภาพได้แสดงไปเนี่ยเขาเพียงแค่เป็นการสนทนาเป็นการแสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะคะ ซึ่งการแสดงความคิดเห็นของเขาเนี่ยก็มีสิทธิและเสรีภาพแล้วก็กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ให้อำนาจเขาไว้นะคะ อยู่ที่มาตรา สามสิบสี่ ค่ะ ซึ่งมาตรา สามสิบสี่ นะคะบอกว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา และการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น เพราะฉะนั้นในมาตรานี้เนี่ยก็จะให้อำนาจสิทธิและเสรีภาพนะคะ แล้วก็กฎหมายเนี่ยก็คุ้มครองการกระทำส่วนนี้ของผู้ใช้ ไลน์อย่างที่ข่าวได้บอกไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขากระทำเกินกว่านี้แล้วก็กระทำไม่ถูกต้องนะคะ เขาก็จะ ถือว่าเป็นการทุจริตและก็ เจ้าหน้าที่รัฐก็สามารถเข้ามาดูแลหรือเข้ามาควบคุมการใช้ไลน์ของผู้นั้นๆได้ค่ะ และนอกจากมาตรา สามสิบสี่ นะคะ ก็จะมีมาตรา ยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งให้อำนาจกับ การกระทำของผู้ใช้ไลน์อีกด้วยนะคะ ซึ่งมาตรา ยี่สิบห้า เนี่ยวางหลักว่าสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยนะคะ นอกจากที่บัญญัติคุ้มครองไว้เป็นการเฉพาะในรัฐธรรมนูญแล้ว การใดที่ไม่ได้ห้ามหรือจำกัดไว้ในรัฐธรรมนูญหรือในกฎหมายอื่นๆ บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพที่จะกระทำการนั้นได้ และได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ตราบเท่าที่การใช้สิทธิหรือ สิทธิหรือเสรีภาพเช่นว่านั้นไม่กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนและไม่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นจากที่ได้บอกไปนะคะเกี่ยวกับมาตรา ยี่สิบห้า เนี่ย ถ้าข้อเท็จจริงปรากฏว่าผู้ใช้ ไอ ดี ไลน์ หรือผู้ใช้ ไลน์ เนี่ย ใช้ไปในทางที่จะไปกระทบต่อความ เจริญการเจริญความรุ่งเรืองของประเทศ จะไปกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ไปกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นเนี่ย ถือว่าผู้ใช้ไลน์นั้นๆเนี่ยผิดต่อกฎหมายและผิดต่อมาตรานี้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เขาได้แสดงความคิดเห็นมาแล้วไปกระทบต่อบุคคลอื่นให้สาธารณชนได้รับรู้นะคะ เจ้าหน้าที่รัฐก็สามารถเข้ามาควบคุมและเข้ามาตรวจสอบการ ตรวจสอบการใช้แอปพลิเคชัน ตรวจสอบห้องสนทนาได้นะคะว่าแล้วก็สันนิษสามารถสันนิษฐานได้อีกว่าเขาเนี่ยจะเป็นภัยอันตรายต่อสาธารณชนนั่นเองค่ะ และมาตราที่สามนะคะที่ให้อำนาจหน้าที่สิทธิและเสรีภาพผู้ใช้ไลน์นะคะสามารถกระทำการได้โดยที่ไม่ถ้าหากเขาทำไม่ผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็สามารถที่จะกระทำ สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันนั้นต่อไปได้แล้วสามารถใช้กฎหมายในส่วนนี้ ปฏิเสธในการเข้ามาของเข้าเข้ามาคุกคามไอการใช้ไลน์เนี่ยของเจ้าหน้าที่รัฐได้นะคะก็คือมาตรา สามสิบห้า นั่นเองค่ะซึ่งมาตรา สามสิบห้า เนี่ยวางหลักว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการติดต่อสื่อสารถึงกันไม่ว่าในทางใดๆซึ่งก็เข้ากับข้อเท็จจริงก็คืออ่าเป็นการติดต่อสื่อสารกันโดยผ่านตัวกลางก็คือมีเทคโนโลยีนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นการสื่อสารของเขาเนี่ยก็ไม่ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาควบคุมหรือจะมาห้ามในการสื่อสารของเขาไม่ได้นะคะ อ่ะแล้ววรรคต่อไปค่ะที่บอกว่าการตรวจการกักหรือการเปิดเผยข้อมูลที่บุคคลสื่อสารถึงกันรวมทั้งการกระทำด้วยประการใดๆเพื่อให้ล่วงรู้หรือได้มาซึ่งข้อมูลที่บุคคลสื่อสารถึงกันและกันจะกระทำไม่ได้อ่ะในส่วนนี้นะคะก็เข้ากับข้อเท็จจริงที่ว่าในเมื่อว่าผู้ใช้ ไอ ดี ไลน์ ตามข่าวที่บอกไว้นะคะเขาไม่ยังไม่ได้กระทำผิดใดๆนะคะและการสนทนาของเขาเนี่ยก็เป็นอยู่ใน เฉพาะกลุ่มชน ถึงแม้ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นที่เกี่ยวกับการเมือง หรืออาจจะเป็นการแสดงความคิดเห็นที่เกี่ยวกับบุคคลที่สาม หรืออะไรก็ตามที่อาจจะไปกระทบต่อบุคคลอื่น แต่เพียงเพราะว่าเขาเนี่ยสนทนากันอยู่ในกลุ่มบุคคลหรือห้องสนทนาของเขาที่มีการตอบโต้เป็นการเฉพาะบุคคลที่ไม่ได้เผยแพร่ไปสู่สาธารณชนที่ไม่สามารถกำหนดบุคคลได้ ด้วยเหตุนี้นะคะ เขาก็จะไม่ผิดกฎหมาย เพราะว่าถือว่ายังไม่ได้ไปเกิดผลกระทบต่อบุคคลที่เขากล่าวถึง หรือบุคคลที่สามที่เขาที่จะพูดกระทบถึงนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายด้านหลังนะคะ เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาลหรือมีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติอ่ะในส่วนนี้นะคะ ถ้าหากว่าการกระทำที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ เขาได้กระทำการทุจริตและคิดว่าผลเนี่ยมันจะเกิดแน่นอน แล้วก็มีบุคคลที่สามที่เขากล่าวถึงเนี่ย บุคคลที่สามในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือว่า คนทั่วไปนะคะ ที่เขากล่าวถึงแล้วเขาแล้วบุคคลที่สามเนี่ยเขารู้ตัวนะคะ เจ้าหน้าที่ต่างๆ หรือหน่วยงานรัฐต่างๆ รวมทั้งทปออย่างในข่าวได้บอกไปนะคะ ก็สามารถเข้ามาควบคุมการใช้ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เข้ามาตรวจสอบห้องสนทนาหรือตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คิดว่าจะเกิดการทุจริตแล้วก็ไปกระทบต่อสิ่งเหล่านั้นแน่นอนเนี่ยเขาสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ที่กฎหมายมาตรา สามสิบห้า นะคะ ได้บัญญัติแล้วก็ให้อำนาจของหน่วยงานรัฐในส่วนของวรรคท้ายนี้ได้นะคะ ซึ่งการเข้ามาของเขาเนี่ยก็ต้องมาด้วยกับหมายศาลว่าจะเข้ามาตรวจสอบนะนะคะ เขาถึงสามารถเข้ามาได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะ จะสรุปสั้นๆง่ายๆเป็นสองการกระทำก็คือการกระทำแรกจะเป็นการกระทำของทปอนะคะ ที่เข้ามาเอ่อที่จะเข้ามาควบคุมผู้ใช้ ไอ ดี ไลน์ นะคะ และการกระทำที่สองก็จะเป็นการกระทำของผู้ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ตามที่ข่าวได้บอกไปนั่นเองค่ะ ในส่วนแรกนะคะ การกระทำของทปอนั่นเองนะคะ สรุปง่ายๆก็คือทปอไม่สามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบผู้ใช้ ไลน์ ตามที่ข่าวบอกได้นะคะ เพราะว่าผู้ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยยังไม่ได้ทำผิดตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติไว้ แล้วก็ให้สิทธิและเสรีภาพของเขาไว้นั่นเองค่ะ และในส่วนที่สองนะคะ การกระทำของผู้ใช้ ไลน์ เนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ยังยังเป็นการกระทำที่ถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายตามที่รัฐธรรมนูญได้ให้อำนาจสิทธิและก็เสรีภาพไว้นะคะ ซึ่งได้ให้อำนาจและสิทธิเสรีภาพในมาตรา ยี่สิบห้า นะคะ สามสิบสี่ แล้วก็ สามสิบหก นั่นเองในส่วนของการแสดงความคิดเห็นการติดต่อสื่อสารกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นการกระทำที่ยังอยู่ในกรอบตามที่กฎหมายกำหนดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อมาจะพิจารณาในส่วนของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เมื่อลองพิจารณาคำนิยามนะคะ ของคำว่าข้อมูลส่วนบุคคล บัญญัติไว้ในมาตรา หก นะคะ วรรคหนึ่งว่าข้อมูลส่วนบุคคล หมายความว่าข้อมูลเกี่ยวกับบุคคล ซึ่งทำให้สามารถระบุตัวตนบุคคลนั้นได้ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ ซึ่งจากข้อเท็จจริงการที่ทปอ.ขอข้อมูลสนทนาผ่านไลน์และข้อมูลรายชื่อของผู้ใช้งาน ไลน์บางคนนะคะ พิจารณาว่าข้อมูลการสนทนาผ่านไลน์เนี่ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่สามารถระบุตัวตนบุคคลได้ทางอ้อมนะคะ เนื่องจากการที่เมื่อแคปการสนทนาไลน์อะค่ะจะเห็น ชื่อผู้ใช้อยู่ข้างบนสุดนะคะ เป็นชื่อผู้ใช้ของผู้ที่สนทนาด้วยนะคะ จะทำให้สามารถระบุชื่อผู้ใช้เนี่ยทางอ้อมได้ และสามารถเป็นการระบุตัวตนของผู้ใช้ได้นะคะ และข้อมูลที่สองที่ทปอได้ขอจาก Naver Japan นะคะ คือข้อมูลรายชื่อผู้ใช้ในบางรายนะคะ ซึ่งข้อมูลรายชื่อผู้ใช้เป็นข้อมูลที่สามารถระบุตัวตนบุคคลได้โดยตรงค่ะ สามารถรู้ได้ว่าใครเป็นใครผ่านชื่อผู้ใช้ทางไลน์นะคะ เมื่อพิจารณาคำนิยามของข้อมูลส่วนบุคคลแล้วนะคะ ต่อมาให้พิจารณาหน้าที่ของ Naver Japan และทปอ ค่ะ ว่าสามารถมีอำนาจหน้าที่ในการกระทำการดังกล่าวได้หรือไม่นะคะ เริ่มจาก Naver Japan นะคะ Naver Japan เป็นผู้ควบคุมข้อมูลนะคะ ในในหรือในการตัดสินใจในการที่จะเก็บใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งตรงกับคำนิยามตามมาตรา หก ของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ดังนั้น Naver Japan เนี่ยจะเป็นผู้ควบคุมข้อมูลหรือ Controller ตามพระราชบัญญัติดังกล่าวนะคะ ค่ะ เมื่อพิจารณาอำนาจหน้าที่ของทปอ นะคะ ทปอ เป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ ที่มีหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะคะ เนื่องจากทปอ หรือกองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ จะเป็นการปราบปรามการกระทำความผิดผ่านทางโลกออนไลน์นะคะ หรือผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ซึ่งจะได้รับการยกเว้นไม่ให้ใช้พระราชบัญญัติการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้กับการกระทำหน้าที่ของทปอ นะคะ ซึ่งบัญญัติไว้ในมาตรา สี่ วางหลักว่าพระราชบัญญัตินี้ไม่บังคับใช้แก่อนุสอง การดำเนินการของหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ในการรักษาความมั่นคง หรือการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะ ซึ่งหากทปอ มีอำนาจในการกระทำการโดยไม่ ต้อง ใช้พระราชบัญญัติดังกล่าวนะคะ ทปอ ก็จะมีอำนาจเต็มที่นะคะ โดยไม่ต้องขอความยินยอมหรือไม่ต้องมีหน้าที่เป็นการเป็นผู้ควบคุมข้อมูลตามพระราชบัญญัติดังกล่าวค่ะ ค่ะ หากทปอ ไม่ได้มีอำนาจที่จะได้รับการยกเว้นนะคะ จากมาตรา สี่ นะคะ ทปอ สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลสนทนาไลน์และข้อมูลรายชื่อผู้ใช้ไลน์นะคะ ได้ผ่านทางมาตรา ยี่สิบสี่ ของพระราชบัญญัติการควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งวางหลักว่าห้ามมิให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลทำการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลนะคะ เว้นแต่ อนุมาตรา หก นะคะ เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ซึ่ง ทปอสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลการสนทนาผ่าน ไลน์ และชื่อผู้ใช้ ไลน์ นะคะ จากอนุมาตราดังกล่าวได้นะคะ แต่หากต้องมีหมายศาลนะคะ เพื่อเป็นการในการทำคดีหรือเป็นหลักฐานพยานต่างๆนะคะ
การที่ทปอขอข้อมูลการสนทนาของประชาชน ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน เนื่องจากประชาชนทุกคน ย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในการสื่อสารและแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรี แต่การที่รัฐบาลนำข้อมูลการสนทนาของประชาชน เก็บไว้เป็นการขัดต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ซึ่งประชาชนทุกคนพึงมี ดังนั้นการกระทำของทปอ จึงมีความผิดตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งวางหลักว่า ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่น โดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิต ร่างกาย อนามัย เสรีภาพ ทรัพย์สิน หรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใด ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น จึงกล่าวโดยสรุปได้ว่าการเก็บข้อมูลการสนทนาของประชาชน โดยที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย หรือที่เราเรียกว่าทปอ จะเป็นความผิดหรือไม่นั้น ต้องพิจารณาจากหลายส่วน เช่น อำนาจของทปอ ว่ามีอำนาจตามกฎหมายที่จะเก็บข้อมูลการสนทนาหรือไม่ หากทปอ มีอำนาจตามกฎหมายเช่นนี้ ย่อมไม่เป็นความผิด แต่หากทปอ ไม่มีอำนาจ ก็มีความผิดตามกฎหมาย อย่างไรก็ตาม การเก็บข้อมูลการสนทนาของประชาชนนั้นย่อมมีความผิดตามรัฐธรรมนูญ ปฏิญญาสากล และประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อยู่แล้ว หากเป็นการเก็บข้อมูลการสนทนาจากบุคคลทั่วไป ซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน แต่หากทปอ เลือกเก็บข้อมูลการสนทนาเฉพาะบุคคล เพื่อใช้ในการดำเนินคดี ย่อมไม่เป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนแต่อย่างใด